สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านและ FC ที่รักสุผู้สุคน มื้อนี้รินรดา พาโชคพาพ่อแม่พี่น้อง มากราบปู่องค์ปู่วิรูปักโขเนาะค่ะเนาะ มาขอโชคขอลาภวันนี้เป็นวันดีค่ะวันนี้วันเสาร์ห้านะคะเป็นวันดีเนาะค่ะเนาะเอามาขอตัวเลขปังๆนำปู่ ปู่อยู่พูนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวระดาสิพาเขาไปเบิ้งนะคะเนาะ โอ้น่ะพี่น้องทางเขา ระดาให้เบิ้งวิว นำทางซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ องค์ปู่วิรูปักโขอยู่ไกลๆผุนพี่น้องอยู่เทิงเขาผุนค่ะ ไปค่ะเขาไปนำกันเนาะค่ะเนาะ เอาไปกราบองค์ปู่ขอโชคขอลาภนำกัน วันนี้เป็นวันดี วันนี้เป็นวันเฮงวันเสาร์ห้าเนาะค่ะเนาะ ตามระดาไปนะคะ ระดาจะพาไปวัดภูกุ้มข้าวเนาะค่ะ ไปไหว้องค์ปู่วิรูปักโข ที่ภูพระธาตุภูกุ้มข้าว ถึงทางเลี้ยวแล้วค่ะ องค์ปู่วิรูปัก ของเราองค์ใหญ่มาก ขอโชคขอลาภมือดีมือเฮงเนาะค่ะเนาะมือนี่เป็นวัน เสาร์ห้า วันดีวันเฮงเนาะค่ะเนาะ ข้างหน้านั่นก็คือภูกุ้มข้าวเนาะค่ะ องค์ปู่วิรูปักโข ระดาพามาขอโชคขอลาภเด้อค่ะมื้อนี้ หลังจากที่ปังปังมาหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานก็ปังคักปังแน่ ระดาก็ปังคักปังแน่เมื่อวานนี้ก็ได้ FC ระดาก็ปังคือกันสองมื้อแล้วพี่น้องที่ปังปังเมื่อวานนี้ เลขฝาโลงคุณลุง เขาโตดเนาะค่ะเนาะแล้วก็เขาสองโตเลขอายุเขาสองรายการในเลขอายุคุณลุง75แต่ว่าเฮาก็ไปซื้อตัวกลับนำเนาะพี่น้อง ดาดากะ ปังคักปังแหน่อยู่ดอกเมื่อวานสองมือสามมือแล้วพี่น้องติดติดกัน ทำบุญกับ องค์ปู่วิรูปักก่อนมื้อนี้เฮาทำบุญเอาโชคเอาลาภเนาะค่ะเนาะ จะได้ปังปังยาวๆปังยาวๆต่อต่อยาวๆเลย พ่อแม่พี่น้อง ท่านใดเข้ามาแล้วกะ อธิษฐานเอาเด้อระดาไก่เขาไปฮอดแล้วระดาสิพาไปขอโชคขอลาภกับองค์ปู่วิรูปัก พูดนะพี่น้อง เพิ่นไปลัดระดาอยู่ปากทางแล้วบ่ทันได้ฮอดแล้ว ขนลุกอยู่สู่สู่แล้วพี่น้องเอ้ย ลูกหลานขอเพื่อ FC สุขูสุคนเด้อองค์ปู่มื้อนี้ มือสันวันดี ให้ลูกให้หลาน ปังปังรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมาแตะไกล หนาแรงนะได้ลูกหลานเดินสายหาทำบุญได้ปู่บัดนี้ เดินสายหาทำบุญคักๆเด้อบัดนี้ ลูกให้หลานได้ทำบุญตามที่ตั้งใจไว้เด้อปู่เด้อ มื้อนี้กับมื้ออื่นคนก็คือสิหลายอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าองค์ ปู่วิรูปักษ์นี่เวลาเสาร์อาทิตย์ใกล้ๆมือ สิขอโชคขอลาภกันหลายใกล้ๆมือเลขออกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้ โชคให้ลาภพ่อแม่พี่น้อง นาดามาย่ามมาเที่ยวก่อนนาดากับมาพอ18 ล้านแตกเนาะพี่น้อง18 ล้านแตกเพิ่นมาขออยู่นี่ล่ะน้ำปูนี่ล่ะ นาดามาแล้วเด้อปูเอ้ย รินรดา พาโชครดาพารวยหวยนาคี ผู้ใดเห็นคลิปนี้เขามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe สิได้ตัวบ่พลาดคลิปดีๆตัวเลขปังๆของนาดาเนาะค่ะเนาะนาดาบ่ได้ให้หลายโตเด้อพี่น้องนาดาก็ ให้ปังๆซุมือเที่ยวต่างประเทศ สองประเทศเนาะค่ะเนาะ แล้วก็รัฐบาลไทย แต่ทุกมือทุกมือระดากะสิ ให้ต่างประเทศปังๆทุกมือบ่ได้ให้หลายหางได้อพี่น้อง เอาไปจับ กลับเอา ปัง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  ติดติดมา นับหลงเราพี่น้อง ปังซุมือ บ่นับค่ะพี่น้องปังทุกมือเราปังตลอดปังยาวๆ นี่คือทางเขาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาบ่เขาทางนี้ เฮาสิไปเขาทางจอดรถ ทางนี้ทาง เขาเดินเฮาไปจอดรถจุคุณ สะดวกสบายค่ะอยู่ไกลไกลหนทางบ่อยู่ไกลเนาะค่ะเนาะ ทางจอดรถก็มาง่ายพี่น้อง มาง่ายไปง่าย คล่องแคล่ว ติดถนนใหญ่ทางขึ้นไป สกลนคร คำชะอี ฮอดแล้วค่ะ มาไปน้ำกันกระดาไปขอโชคขอลาภเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
มุ่งมั่นปรารถนาโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนนะครับ
มาองค์ปู่วิรูปักษ์ภูกุ้มข้าว กะมาไหว้แม่ตะเคียนนำเนาะค่ะเนาะ แม่ตะเคียน
ขอบคุณนะครับสำหรับอาจารย์
เบิ่งสุดแม่ตะเคียนหลายหลายพี่น้อง
รินรดาพาโชค
ผ้าไหมใส่ผ้าไหมงามงามสวยมากเลย
ก็ พารวยหวยนาคี
แม่ตะเคียนงามงามเนาะค่ะเนาะ
วันนี้มีโอกาสเดินทางมานะครับ
ให้ลูกขอโชคขอลาภนำเด้อแม่ตะเคียนเลย
สักการะองค์ปู่ที่วัดภูกุ้มข้าวด้วยเนาะนะครับ
ตัวเลขที่ลูกได้นี่ก็ขอให้ปังๆเด้อค่ะเด้อมีแต่องค์งามๆโอ้ยมึงเนี่ย
มาร่วมอนุโมทนากับถึง แล้วก็ อาจารย์ไลฟ์สดให้กับนะฮะผู้ที่ติดตามนะฮะเพจของ
ผู้จบผู้งามแท
อาจารย์รินรดาพาโชค
้
ในอีกจุดหนึ่งด้วยนะครับก็ขออนุโมทนานะครับ พอดีทางอาจารย์ฝากมาด้วยว่านะคณะสายบุญท่านใดอยากจะติดตาม เพจของอาจารย์รินรดาพาโชค แล้วก็อีกเพจก็รัตดาพารวยหวยนาคีนะฮะก็บารมีของ ปู่นาคราชแล้วก็นะครับแม่ย่านาคีด้วยเนาะนะครับก็ฝากให้กับ สายบุญผู้ที่ต้องการติดตามนะครับสำหรับโชคของทางด้านอาจารย์รินรดาด้วยก็แล้วกันนะครับ นอกจากนั้นเนาะนะครับที่วัดภูกุ้มข้าวก็นะฮะจะสามารถที่จะติดตามนะครับพิธีกรรมในการปลูกพระ พิธีกรรมในการปลูกพระเป็นพิธีกรรมโบราณนะครับที่สืบเนื่องกันมาของทางสมาคมมวยแห่งประเทศไทย นะครับผู้ที่สนใจก็ติดตามที่เพจของ สมาคมมวยแห่งประเทศไทยนะครับพิธีปลูกพระนะฮะก็จะนะขึ้นเพจของทางทีมงานสมาคมมวยขึ้นมานะครับสามารถที่จะติดตามนะตัวเลขมงคลได้เช่นเดียวกันนะฮะในอีกจุดหนึ่งนะฮะสำหรับ การประชาสัมพันธ์นะฮะแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็นะฮะแหล่งศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ที่นะคณะสายบุญเดินทางมาสักการะบารมีนะฮะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันมีองค์ปู่วิรูปักโขนาคราช ซึ่งนะฮะก็ถือว่ามีคณะสายบุญเราเดินทางมานะครับนับวันจะยิ่งจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็นับวันนะฮะคณะสายบุญก็จะได้โชคกันนะครับทวีคูณขึ้นเรื่อยๆยิ่งในช่วงนะฮะแห่งการทำบุญ หลังจากเทศกาลออกพรรษา เทศกาลพระกฐินนะก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะฮะในส่วนของ กุศลและก็ผลบุญนะครับของการร่วมอนุโมทนากันนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสอันดีนะสำหรับการ อุทิศส่วนกุศลแล้วก็นะฮะแผ่บุญบารมีแผ่ญาณบารมีแผ่บุญอานิสงส์ ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยอนุโมทนาแล้วก็นะครับ คอยสนับสนุนอุปถัมภ์นะฮะอำนวยอวยพรให้กับเหล่ามนุษย์ผู้ บำเพ็ญกุศล ประกอบคุณงามความดีอยู่นี้นะครับจะได้รับพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ด้วยการอธิษฐานนะครับได้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลอุทิศบุญอุทิศอานิสงส์แห่งบุญกุศลที่เราได้ทำกันนี้แด่ท่านเหล่านั้นด้วยนะครับ ก็เลยเป็นโอกาสอันเหมาะทั้งสองนะทั้งผู้ที่เดินทางมาจะได้ร่วมทำบุญนะครับในการบูรณะ ในการร่วมทำบุญส่งเสริมในการสร้างเสนาสนะ แล้วก็นะสถานที่ภายในวัดเพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็ยังนะฮะมีส่วนในการที่จะนะฮะบำเพ็ญกุศลผลบุญคุณงามความดีเหล่านี้นะฮะ อุทิศให้นะฮะหรือว่านะครับแผ่ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย รวมถึงเหล่าเทวดาทั้งหลายด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มีโอกาสเดินทางเข้ามาในดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้แล้วด้วยเนาะนะครับรวมถึงได้หลายคณะได้หลายช่องทางนะฮะหน่วยงานแล้วก็ได้หลายอาจารย์แอดมินด้วยนะครับ ที่เดินทางมาร่วมกันโดยเฉพาะนะครับวันนี้ก็นะครับฝากอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ผู้ที่นะอยากจะติดตามนะครับเพจของอาจารย์รินรดา พาโชคนะฮะหรือนะฮะอีกเพจหนึ่งก็จะเป็นรดาพารวยหวยนาคีนะฮะทางอาจารย์ก็ได้เดินทางมาสถานที่แห่งนี้ด้วยแล้วก็นะฮะปกติอาจารย์จะเดินทางไป เพื่อที่จะนะฮะขอบารมีของนะฮะพ่อปู่แม่ย่านะตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆด้วยนะฮะก็ถือว่า เป็นการนำพาคณะสายบุญแล้วก็ผู้ที่ติดตามนะฮะให้ได้มีโอกาสมา พบเห็นนะฮะสถานที่สำคัญแล้วก็บารมีของปู่นาคราชแม่ย่า นาคราชทั้งหลายด้วยแม่ย่านาคีนะฮะทั้งหลายด้วยนะฮะ ซึ่งจะเป็นบุญเป็นอานิสงส์แล้วก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับในอนาคตที่เราจะเดินทางมาสักการะด้วยตนเองนะครับ ฝากให้กับผู้ที่ติดตามทุกท่านด้วยเนาะนะครับแล้วก็สายบุญของเรานะครับ มีคณะสายบุญบางคณะเนาะนะครับท่านก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยเล่าประสบการณ์ให้ฟังเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับการเดินทางไปสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีองค์ปู่นาคราชแล้วก็ปู่เวสสุวรรณเป็นต้นเนาะนะครับ ท่านบอกว่า เดินทางไปได้หลายวัดนะฮะก็ได้พบเห็นนะฮะได้หลายคณะได้หลายอาจารย์ได้หลายช่องทางด้วยสำหรับ ตัวเลขมงคลซึ่งเราหมายถึงรางวัลที่1ของรัฐบาลไทยด้วยเนาะ รวมถึงนะฮะรางวัลต่างๆนะครับ พอพูดไปท่านก็นะฮะได้ บอกว่า บางทีนะฮะองค์เทวดาทั้งหลายนะท่านจะนะครับมาให้โชคโดย ใกล้วันที่จะออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ท่านจะมาในความฝันว่างั้นเนาะนะครับบางทีก็จะเป็นนะครับ ปู่ใส่ชุดสีขาวบ้างนะฮะบางทีก็เหมือนใส่มงกุฎชฎาเหมือนเทวดานะครับ ท่านจะมาเข้าฝันนะครับ ก็เลยมีโอกาสแลกเปลี่ยนแนวความคิดกันว่านะฮะก็ด้วยการที่เราเป็นผู้ที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลนี่เองนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะเดินทางไปได้หลายสถานที่ได้ตัวเลขมาได้หลายตัวก็จริงนะฮะ แต่ในส่วนของนะฮะจิตใจที่เราได้น้อมนะฮะไปในส่วนของคุณงามความดีบุญกุศล เรามีโอกาสเดินทางไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านอำนวยอวยพรให้นะครับได้หลายท่านก็จะปรากฏที่นิมิตความฝันนั่นเองนะครับที่จะได้โชคก็ถือว่าเป็นอีก มุมหนึ่งเนาะนะครับที่ได้มีการพูดคุยนะฮะแลกเปลี่ยนกันสำหรับคณะสายบุญที่เดินทางมาในวันนี้นะครับ ก็ได้หลายท่านก็ได้ทั้งโชคใหญ่นะฮะ บางท่านก็ มีโอกาสได้เดินทางกลับมาร่วมทำบุญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนาะนะครับบุญกุศลก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องนะฮะสั่งสมเอาไว้นะครับในโอกาสที่ได้เกิด มามีโอกาส ได้ เป็นมนุษย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นภพเป็นชาติที่สามารถบำเพ็ญบารมีนะฮะได้ยิ่งยวดกว่าการได้ชาติเป็นสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหล่าเทพยดาก็ยังนะฮะลงมาที่โลกมนุษย์เพื่อที่จะนะครับทำบุญ ให้เกิดบารมีแก่ตนเองนะครับ โดย
รินรดากับพาพ่อแม่พี่น้องมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะค่ะเนาะรดาก็ลงตัวเลขปังๆของปู่ให้แล้วเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องมักก็เอาไปจับหาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไว้เด้อค่ะเด้อ ในวันที่หนึ่งนี่ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆสุกูสุคนเด้อค่ะเด้อหรือผู้ใดสิมักเอาไปเที่ยวต่างประเทศแรงนี่นำก็ได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ ดาดาขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ